ทุกคนครับแม้ว่าผมนั้นจะชื่นชอบเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือคาโป้นะฮะแล้วก็พยายามจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนักกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยโดยเฉพาะนักกีต้าร์โปร่งเนี่ยนะครับนำมันมาใช้งานเจ้าคาโป้ตัวนี้เพื่อที่จะทำให้เราเล่นบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะคนที่อยากจะโซโล่ในคอร์ดอยากจะ fingerstyle หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของการ ร้องไม่ถึงนะครับคีย์เพลงที่เราจะเล่นเนี่ยมันอาจจะสูงเกินไปดังนั้นเอาเจ้าคาโป้มาเพื่อที่จะเอามาช่วยในการที่จะทำให้เราเนี่ยจับคอร์ดได้ง่ายขึ้นหรือไม่ก็คือทดคอร์ดทดคีย์ทำให้ทั้งร้องได้ง่ายทั้งเล่นได้ง่ายนะผมอาจจะพูดแบบนั้นมาตลอดแต่ตามจริงแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้นะครับผมไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้คาโป้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการไม่อยากจับคอร์ดทาบนิ้วเพียงอย่างเดียวนะทุกคนคอร์ดทาบนิ้วเนี่ยมันเป็นคอร์ดที่ใช้ฝึกความพละกำลังของมือซ้ายเป็นอย่างยิ่งเลยฮะ เห็นไหมเนี่ย คือโดยตามหลักตามทฤษฎีตามปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะจับยากกว่าคอร์ดทั่วไปครับอย่างเช่นว่าถ้าเป็นคอร์ดถ้าเป็นคอร์ด A ในแบบนี้ อันนี้ก็คือคอร์ดธรรมดาแต่ถ้าเป็น A แบบทาบนี้จะเป็นแบบนี้ ทำไมมันมันยากกว่านะครับหนึ่งละมันจะต้องกดทุกสายลงไป ถ้าเป็นคอร์ดนอกหรือว่าคอร์ดธรรมดาเนี่ยมันอาจจะกดแค่บางบางเส้นบางสายใช่ไหมอย่างเช่นว่าผมจับ A อย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกดทุกสายมันจะว่างไว้แค่คือสายหนึ่งว่างไว้สาย หกสายห้าว่างไว้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าจับคอร์ดทาบนิ้วเมื่อไหร่เห็นไหมว่านิ้วผมจะต้องพาดไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะต้องออกแรงเยอะเยอะขึ้นไงถ้าถ้าทุกคน เลี่ยงนะฮะที่จะแบบว่าพอเจอคอร์ดทาบนิ้วปุ๊บเนี่ยอุ้ยมีคาโป้อยู่นี่นาไม่เอาดีกว่าเอาคาดคาโป้แล้วก็เล่นเป็นฟอร์ม C ฟอร์ม G ฟอร์มอะไรก็ได้ที่มันไม่จำเป็นต้องทาบนิ้วเนี่ยถ้าคุณทำบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ คุณเนี่ยจับคอร์ดทาบนิ้วไม่เป็นเลยไม่ใช่ว่าจับไม่เป็นคือจับไม่ได้เลยนะปัญหานี้ผมเห็นกับคนใกล้ตัวหลายคนเลยนะฮะว่าเวลาเล่นเพลงเพลงหนึ่งที่มันมีคอร์ดทาบนิ้วมักจะเล่นกันไม่ทน อย่างเช่นที่เราเห็นในเพลงตลาดอยู่บ่อยๆ นะฮะก็คืออย่างเป็นคีย์ A อย่างเงี้ยมันก็จะมีคอร์ดทาบนิ้วเช่นคอร์ด F sharp minor F sharp minor คอร์ด C sharp minor คอร์ด B minor อย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าถ้าในคีย์ A นะ อันนี้ผมผมเอาแค่เพลงตลาดตลาดทั่วๆไปนะครับหรือถ้าอยู่ในคีย์ C เราก็จะเจอคอร์ด F ที่เป็นคอร์ดทาบนิ้ว มามาประมาณนี้ใช่ไหมดังนั้นถือว่าถ้าแนะนำกันได้จริงๆนะฮะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือจับคอร์ดทาบนิ้วให้มันได้สักสามคอร์ด สามคอร์ดนะครับถ้าถ้ามันจะจะไม่ทรมานเกินไปนักคอร์ด F คือคอร์ดแรกที่ผมอยากให้ทุกคนได้จับ ให้มันได้ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเพลงดังๆเพลงฮิตๆไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่เนี่ยมักจะมีคีย์ C มักจะใช้คีย์ C เป็นคีย์ยอดนิยมเลย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นคีย์ C เนี่ยคุณหนีไม่พ้นที่คุณจะเจอ F ในสักเพลงแน่ๆล่ะนะฮะไม่มากก็น้อยต้องเจอคอร์ด F ผมอยากให้ให้จับให้มันได้นะฮะต่อมาก็คือคอร์ด F sharp minor อ่านะฮะเพราะว่ามันอยู่ในคีย์ A คีย์ A ก็ถือว่าเพลงไทยบ้านเราเนี่ยฮอตฮิตไม่ไม่แพ้คีย์ C เหมือนกันนะฮะดังนั้นจับ A ปุ๊บเนี่ยคุณจะเลี่ยงไม่ได้เลยที่คุณจะต้องมี F sharp minor มาปนนะฮะแล้วก็คอร์ดต่อมาก็คือคอร์ด B minor อ่าคอร์ด B minor เนี่ยถือว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญจริงๆนะครับนอกนั้นถ้าจะเป็นคอร์ดทาบนิ้วอื่นๆอันนั้นก็คือมันแล้วแต่ว่าคุณอยากจะใช้มันหรือเปล่าสมมติว่าถ้าแค่คุณกลับจับคอร์ด F ได้เนี่ยผมว่าคุณก็จับ G ได้คุณก็แค่เลื่อนลงมาเฟสที่สามอ่าคุณจับ F ได้คุณอยากจับ A คุณก็แค่เลื่อนลงมาเฟสที่ห้า คุณจับ F ได้คุณอยากจับ B flat คุณก็แค่เลื่อนลงมาเฟสที่หก โดยที่ฟอร์มนิ้วยังคงเหมือนเดิม ตอนเลื่อนก็แค่ยก นิ้วขึ้นหน่อยหนึ่งไม่ต้องแค่ยกลอยหน่อยหนึ่งนะฮะไม่ต้องเอาออกมาถ้าจะไปจับ F แล้วถ้าจะมาจับ A แบบ แล้วก็ยกออกมาหมดเลยก็ค่อยมาจับอย่างเงี้ยอันนี้มันยากไปก็แค่ไถลใช้วิธีเลื่อนไถลอ่าประมาณนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าใช้คาโป้มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแต่แต่อยากให้ให้ใช้คาโป้ในในรูปแบบของเหมือนประมาณว่าถ้าเราต้องการที่จะเล่นเฉพาะเจาะจงอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคนที่อาจจะเล่นเก่งแล้วอยากจะโซโล่ในคอร์ดอยากจะ fingerstyle อย่างเงี้ยอยากจะให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องทาบนิ้วต้องอะไรอันนั้นยังพอเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะครับแต่ถ้าคุณใช้เพื่อที่จะเลี่ยงไม่อยากจับคอร์ดทาบนิ้วเพียงอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยที่จะเห็นด้วยสักเท่าไหร่คอร์ดทาบนิ้วยิ่งจับยิ่งเล่นมันจะทำให้นิ้วเรามีพลังฮะการเล่นกีตาร์ที่ต้องใช้แรงนะครับใครบอกว่าเล่นกีตาร์ไม่ได้ใช้แรงไม่ถูกต้องนะคุณลองเล่นสักสองชั่วโมงต่อเนื่องกันนี่คุณจะปวดแขนมากแต่ถ้าคุณจับคอร์ดทาบนิ้วประจำจับคอร์ดทาบนิ้วบ่อยๆมันจะเหมือนเป็นการฝึกกล้ามเนื้อฝึกพลังของเราทำให้เราเล่นได้ทนทายาทนทานมากขึ้นไม่เหนื่อยผิดกับคนที่ไม่เคยเจอคอร์ดทาบนิ้วเนี่ย นะฮะพอไปเจอสักเพลงสองเพลงนี่โอ้ยไม่ไหวเริ่มบ่นนะฮะนี่ก็คือเป็นทริปเล็กน้อยที่นำมาแบ่งปันกันลองเอาไปปรับใช้งานกันดูครับ